สวัสดีค่ะ อันนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะพาทำต่อดอก หกเหลี่ยมนะคะ โดยเชื่อมต่อสองดอกเข้าด้วยกันนะคะ ซึ่งจะเป็นการต่อด้านเดียวนะคะ อันนี้ก็ต่อด้านเดียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดู เราจะทำดอกแรกให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะ ทำให้เสร็จสมบูรณ์ ไว้หนึ่งดอก แล้วพอดอกที่สอง เราก็ เราก็จะถักแถวสุดท้ายนั่นก็คือแถวที่สามนะคะ ถักมาทั้งหมด สี่กลีบนะคะ เราจะเว้นไว้สองกลีบนะคะ เพื่อมาเชื่อมต่อ ถักมาจนถึงช่องนี้นะ เนี่ยค่ะ จะสังเกตว่ามันจะมีปกติเราจะต้องได้ พอหนึ่งคอตรงนี้นะคะ สาม สามหลัก แต่เนี่ยเราจะได้ จะ เราจะทำได้อยู่แค่สองหลัก ทำไว้สองหลักนะคะ พอหลักที่สามเราก็จะมาเชื่อมต่อก็คือโซ่หนึ่งขึ้นมาค่ะ ทำมาให้ถึงตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็โซ่หนึ่ง หยิบชิ้นงานที่จะเชื่อมต่อ อันนี้ด้านถูกนะคะ อันนี้คือด้านผิด เอาด้านผิดประกบ ประกบเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดู กลีบนี้นะคะ ที่เราจะเชื่อมต่อก็คือกลีบนี้ นี่นะคะ เพราะเราจะเชื่อมอยู่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราจะเชื่อมอยู่ห้าจุด ฉะนั้นเราจะเชื่อม จุดนี้เป็นจุดแรก อันนี้คือ อันนี้คือชิ้นหลัง อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ ประกบกัน ด้านผิดประกบกัน แล้วก็ X โซ่หนึ่ง อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ เราก็จะพันหัวเข็ม แล้วก็พอหนึ่งคอลง หลักเดิม ช่องเดิมแบบนี้นะคะ ให้ครบสาม ให้ครบสามหลักนะคะ จากนั้นก็จะโซ่หนึ่ง แล้วก็มา X กับชิ้นหลัง ช่อง ช่องถัดไปค่ะ โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม แล้วพลิกกลับมาทำ ชิ้นหน้านี้นะคะ ลงในพอ ลงใน อ่า หลักนะคะ ที่เป็นพอหนึ่งคอตรงนี้ เรา เราจะทำทั้งหมด แปดหลักนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ดึงทีนะคะ ก็คือกลีบดอกของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำดอกต่อไป X ตรงขาหนึ่งครั้ง แล้วก็ X ตรงขาดอกถัดไป พันหัวเข็ม ช่องแรกถักที แล้วก็ถัก F สอง F ตัวที่สาม F ตัวที่สี่ F ตัวที่ห้า F ตัวที่หก F ตัวที่เจ็ด นะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเชื่อมดอกก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้ามาค่ะ พลิกกลับ มาเชื่อมดอกก่อนนะคะ เชื่อมดอกปกติก่อนนะ เสร็จโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่นะ อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือดอกเต็มของเราชิ้นหลังนะคะ อันนี้คือชิ้นหน้าเราก็จะมาเสียงนาฬิกาที่บ้านนะคะ เราก็จะ X ลงตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็ดึงผ่าน จากนั้นโซ่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็จะกลับมาที่ดอกของเรา ดอกหน้าของเรานะคะ สี่ตรงนี้ แล้วก็โซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเราก็จะมา X ชิ้นหลังในช่องถัดไป โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็ทำพอหนึ่งคอลงตรงนี้นะคะ ต่อไปก็โซ่หนึ่ง แล้วก็มา X อีกช่องถัดไป ชิ้นหลัง โซ่หนึ่ง พันหัวเข็ม ทำพอหนึ่งคอ ก็จะได้พอหนึ่งคอสองหลักนะคะ จากนั้นก็โซ่สาม เราจะไม่เชื่อมแล้วนะคะ แบบนี้ อันนี้คือเราเชื่อมครบแล้วนะคะ ห้าหลักนะคะ เอ่อ ห้าจุดนะคะ คือจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ และจุดที่ห้านะคะ ครบห้าแล้ว เราจะไม่เชื่อมแล้วนะคะ เราก็จะทำดอกของเรามาให้เต็มเลยค่ะ ทำดอกให้เต็มแบบปกติเลยนะคะ ก็พันหัวเข็ม พอหนึ่งคอหลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด พันหัวเข็ม หลักที่แปด เราก็จะถักทีนะคะ แล้วก็ X ลงตรงขา จากนั้นก็ดึง C กลีบนี้คือกลีบแรกนะคะ เราก็จะดึง C ผ่าน เพื่อจะไต่ขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อเชื่อมค่ะ ไต่ขึ้นมาถึงนี่แล้วนะคะ เราก็จะทำโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ มาเชื่อมกับกลีบดอกนี้ กลีบดอกแรก แล้วก็โซ่เก้าปกติ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วก็พลิกกลับมา ซีผ่านตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้เชื่อมดอกแบบนี้แล้วนะคะ นี่เสร็จสมบูรณ์แล้ว แบบนี้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ